ครับ Official
เองเร็วๆน้องเดี๋ยวเข้างานสายเนี่ยโดนหักอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
เจ๊ครับครับเจ๊ครับเจ๊ครับเจ๊ครับมาแล้วครับ
ครับครับโอเคโอเคมามานี่มานี่มานี่
เอามาเสื้อครับเอาเสื้อครับ
อืม
มาชุดโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวครับเจ๊เช้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีคนเติมน้ำมันเต็มเลยเนี่ยผมว่า
อ่าเอา
เนี่ยโอ้
อย่าแย่งชุดกันนะ
เอ้ยเจ๊ผมเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวน้ำมันมันขึ้นไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ
น้ำมันขึ้นใช่ใช่
ใช่ไหม โหขึ้นกี่บาทนะ50
ใช่ใช่
สตางค์ไหม
ประมาณอุ้ย
น่าจะ ขึ้นเยอะอยู่นะ
ประมาณนั้นแหละเยอะเยอะ
ล่าสุดผมก็เห็นมันลงมา2 บาทนะ
มันขึ้นอีกแล้วน้อง
แมว
เออแต่มันก็ขึ้นอีกแล้วเหรออ๋อ
เฮ้ยแต่ลูกค้ามาน่ะเมื่อกี้อะไร
โอ้ไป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 
โอ้ย
แว่ว
ไปไป
แมว เอ๋เอ้ย
โอ้ยไปไป
อู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้
สวัสดีครับผม
โทษครับ
9 ถ้า
อ่าเอา
91แถวแรกครับ
ก็ห้าเต็มถังครับ
95ฝั่งนู้นครับ
อ๋อโอเคครับ
มาครับฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ฮะ
โอเค
เต็มเต็มถังใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ใช่ครับเต็มถัง
เอาเต็ม
โอเค
ถังแล้วเติมทำไมครับ
ลง
อ่ะ
เติมถังแล้วเติมทำไม
เออจริงเติมถังเติม
กูไปก็ได้ครับ
<laughs> หยอกหยอกคุณหยอกครับหยอกครับหยอกครับ
ทำไมไปเออเอารถไปด้วยเออไม่
เอ้ย
นี่ครับเติมครับเติมให้เขา
เดี๋ยว เดี๋ยวอืม
นี่มันต้องเข้าทางนี้นี่ทางเข้าครับคุณ โอ้ย
เดี๋ยวนะ
เต็มถังเท่าไหร่นะคุณเติมเท่าไหร่เต็มถังเท่าไหร่เอ็กเติมเท่าไหร่แล้ว
เต็มถังครับ
เต็มถัง 100 100ใกล้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ
100 5เหรียญทองใช่ไหมครับ
โอ้ยจะไปขึ้นรถ
เนี่ยมึงดูเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับเติมแล้วฮะ
เติมอะไรครับลุงเติมอะไรครับ
ครับ เอา B7 B7
เอาB7 ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
เต็ม
ทางนี้ครับลุงทางหน้าครับทางหน้าครับ
โอเค เดี๋ยวนะ
อ๋อทางหน้าทางหน้า
ทำไมมึง
ทางหน้าครับลุงทางหน้าครับ เอ้ยไม่ใช่ลุงถูก
ผมเฉย
พี่
แล้วถูกแล้วทางเมื่อกี้ถูกแล้ว
เอา
เดี๋ยวถังเขาอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ผมลืมลุง
ถังถังเขาอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
ลงด้วย
ดิ
ลุงเลี้ยวมาลุงเลี้ยวมา กูเตือนว่ามันเป็นจริงปะเนี่ย
อ่า
ครับลุงจอดเลยครับตรงนี้ครับ
เออเออตรงอ๋อ
ตรงนี้ครับลุง ลุงลงลุงลง
ไม่
พี่ถังเขาอยู่ฝั่งนี้
ลุงลง ลุงลงครับลุงลงเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมยกให้ผมมีพลังวิเศษ
อ่า
ลุงบอกใครนะอ่ะ
เออ
เอ้าไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลย เอ้ย
ไม่ใช่พี่ต้องหันไปทางนู้น
ลุงโอเคครับลุงขึ้นรถครับลุงเติมเท่าไหร่ครับ
เออ
อ่าครับ500ครับ500
โอ้ หยิบลุงคนหนึ่งนะ
อะไร มันจะพอไหมน้ำมัน
โอเคมันพอเอ็ก
พออยู่นะพออยู่ได้อยู่ได้อยู่
โหรถรัวๆเลยว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อึยู่
ช บเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
23แล้วพี่โอเค
โอเคลุงครับเต็มถังแล้วครับลุง
20 โอเค
แป๊บนึงนะขอนับตังค์ก่อน
ทั้งหมด500 บาทครับ
ขอนับตังค์ก่อน
จะครับลุงนับตังค์เลยครับผมโหลุงมีตำรวจด้วยเนี่ย
500โอ้แน่นอน
ลุงอยู่สอนอ
เฮ้ยพี่
นี่เอาไป
ไหนครับเนี่ย
มีลูกค้าคนมา
เลย
โอ้ยรับเลยเอ็กรับเลย
ผมว่า
แอน
25โอเคครับลุงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เติมเลยครับเติมเลยฮะ
ผมครับคุณตำรวจขอบคุณครับ
เอาเอาเติมแบบ50
เติมเลยฮะ
บาทได้ไหมครับ
เติมแบบ50 บาทพ่อมึงเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเติมได้
เติมได้ครับเติมได้เออ
อ๋อโอเคโอเคโอ
คุณครับคุณครับ
limit มัน 50ครับ
ทางเข้าอยู่ฝั่งนี้นะครับทางเข้าอยู่ฝั่งนี้นี่ครับ
อะไร ครับ
ใช่
นู้นมาทางออกครับ
ขี้ลืมแล้วเราเนี่ย
โทษครับ
ขอโทษครับ
โอเค 50ใช่ไหม50ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะครบครับไป
นั่นมัน 5 วิไอ้เหี้ย
อ่ะ
มันก็50ไงมันวีละห้าเออ
ใ
มา
โอเคเลยครับ
ห้มันอีกนิดนึงอ่ะ
สิบ 20 40 60แล้วเอา80แล้วเนี่ย
เอาไม่เป็นไรถือว่าให้ติปแล้วกันครับ
ให้ทิปเอาเอาเออเอาขอบคุณครับเอาขอบคุณครับแล้วก็ไป
โอเคงั้นผมไปแล้วครับ
เฮ้ยคนโง่มาเติมน้ำมันกับเราบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยเราก็ได้รวมกันนะเนี่ยทีเนี้ย
เออ ก็จริง
เอาอะไรใคร
โอ้
ว่า
โง่แล้ว
แต่น้ำมันมันจะหมดแล้วพี่ ดู
สั่งไหนอ่ะ
แท้งดิ
เออเดี๋ยวเจ๊น้ำมันมา
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวค่ะ
เติม น้ำมันมาเติมวันไหนอะเจ๊เนี่ยแท้งมันจะหมดแล้วเนี่ย
มาเติม อ๋อมีในสต็อกอยู่เดี๋ยวเจ๊มาเติมให้แป๊บนึงนะ
อืม
อ๋อเจ๊เติมตอนนี้เลยเหรอเขาให้เติมหลังปิดไม่ใช่เหรอเจ๊
มันมีในสต็อกน้ำมันในสต็อก
อืม อืมเอาไว้ก่อนไหมล่ะแล้วแบบหมายถึงให้เจ๊ยกลังมาให้ก่อนไหมแล้วก็
ก็ ค่อยเติม
พี่ลูกค้ามาพี่เติมเลยครับเติมเลยฮะ
โอ้ย
เอาดีเซลดีเซลครับดีเซล
ดิ
ดีเซล
ฮะ
ไฟดีเซล
มึงขับมอเตอร์ไซค์เติมดีเซล
อยู่ไหมเนี่ย
เอาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับดีเซลฝั่งนี้ครับ
ใช่
ฮะ
อย่านะอย่าให้ล้างถังนะ
กูไม่เคยเจอคนอย่างมึงเลยเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์เติมดีเซล
ล้างถังนะล้างถังนะ ล้างถังนะ
เท่าไหร่ครับ
20ครับ
เดี๋ยวลุงผมอยากย้
ดีเซล20 เดี๋ยวได้ก้มดิก้มดิก้มดิก้มก้มก้ม
ก็กลมกลม
ดีเซล 20 โอ้โห
ลุงมานี่มาลุงมานี่มาลุงมานี่มาก้ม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 
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
กลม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 
ฮะ
กันอะตอบลูกค้าเหรอเดี๋ยว
อ๋อผมเติมน้ำมันครับไม่ครับตบมือ
อ๋อ
เหมาะ
ครับตบมือ
เออตบมือตบมือตบมือครับพอดีลูกค้าเขาบอกแล้วให้มาฟรี
ลุง รถคันนี้เติมดีเซลไม่ได้นะลุงเติม91 ไหม
ไม่รู้ว่าหัวหน้าบอกให้เติมมา
อ่ะโอเค20 นะลุง
เชียเขา
ไอ้
เอ็กถ้า19 แล้วบอกกูนะ
จูนมาเปล่า เขาจูนมา ได้ไหม
ไอ้ลุงรถมึงเต็มถังอยู่นี่
เออเอา
เอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเปิดฝาถังก่อนมันเติมอะไรมาเอ้าเติม91นี่
ลุงก้ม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 
จำสีน้ำมันได้ ก้มดิก้ม
เออกลมกลม
ก้ม
ก้ม
กวน
กลมกลมกลม
เติม 91
ตีนเต็มถังแล้วเติมทำไม
เหมือนสี
เต็มถังแล้วเติมทำไม
เฮ้ยมีคนมาเดี๋ยว
ไปไอ้แก
อ่าเอา91ครับผมครึ่งถังพอ
ครับครับ เดี๋ยว
อ่ะฮะ
แล้วผมไม่เห็นเดี๋ยว
รถ
ผมอ่ะผม
91 ครึ่ง
ลุง
ไม่เห็นเขา
ถังครับ
คุณรถเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อ่า
อ๋อ
อุ้ย
รถเป็นไรครับ
อ๋อ อ๋ออุ้ย
อ๋อครับ
อุ้ยพลังเจ็ด
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะคุณ
อ๋อ 91ครึ่งถังครับผม
เดี๋ยวนะ รถเติมเลยนะขออีกที อ๋อ
91ครึ่งถัง
ผมขอแยกขับรถได้งั้นนะคุณนะ
ก็หนึ่ง
อ๋อ
91 ตรงนี้ครับ
ผมว่าเราแทงนี้ดีกว่าแทงนี้ดีกว่าเออ
ไม่สิ อ๋อโอเคครับ
ตรงนั้นมันเป็น B7 ครับ
อ๋อโอ
โอเค
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
เต็มถังเต็มถัง
91ครึ่งถังครับครึ่ง
ไอสัตว์เต็มถัง
เอา
ถังครึ่งถัง
เติมทำไมอ่ะอ๋อหลายรอบแล้วมึงนี่หลายรอบแล้ว
ครึ่งถัง ครึ่งถัง สัก35พอพี่
35โอเคเราดูนะ3
อ่า โอเค
ปั๊บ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 
โอเคพอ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 โอเค
โอเค
โอเคครับเท่าไหร่ครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหรอก
เท่า ก็สูงประมาณ160ก็เท่าไหร่ละ160ก็ประมาณเท่าไหร่ผมละใช่ใช่ใช่
อืม
มุกเคียอะไรเนี่ยคุณแป๊กอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
จ่ายนะครับจ่ายตังค์
เท่าไหร่ล่ะครับ
ประมาณ400ครับ400
400อ่ะผม
โอ้โห
ไปรับเอาแล้วกันครับ
มันได้นับมั้ยน่ะ มันได้นับไหมน่ะ
โอเค
กูไม่นับแล้วไป
มันโปรยอย่าง
ไม่ได้นำ
เลย
เดียว
ไปเลยไม่ถึงหรอก400
โชคดีไปแล้ว
เฮ้ยเอ็ก
เออพี่เขามาเยอะเดี๋ยวเติมเลยฮะ
เดี๋ยว
คุณผิดล่ะครับ
เออ
เดี๋ยวเอ็กมึงโจรมาเนี่ย
ฮะ
มึงขโมยมาปะเนี่ย
เออ
เออฝากเติมหน่อยเดี๋ยวจะไปขโมยของก่อนเดี๋ยวมา
เฮ้ย
โอเคโอเค
เอา
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮียเดี๋ยว เจ๊เฮ้ยมึงเดี๋ยวใจเย็นมึงเป็นโจร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
จริงไหมเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่
ยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อไม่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 
อ๋อไม่ใช่โจร
อ๋อไม่โดน
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
เติมอะไรเติมอะไรเติมอะไร
เติม95ให้หน่อย95
เติม 95โอเค
โอเคโอเคเอ็กมือเติมน้ำมันให้เขาเดี๋ยวกูเช็คในร้านก่อนอ่ะคุณเข้าไป
โอเคโอเคโอเค
อ่าโอเค
โอ้โหเจ๊
ฝากดูด้วยนะเจ๊ฝากดูด้วยนะ
ได้เจ๊ผมดูแบบจ้องมาเลยกูจ้อง
จ้องเลยเจ๊กระจกแป๊บนึงกระจก
เจ๊ผมจ้องอยู่
มัวเหลือเกิน
เอาซื้อเร็วกูจ้องอยู่เร็ว
จ้องนะ จ้องนะจ้องนะโอ้
จ้องอยู่เจ๊จ้องอยู่จ้องอยู่จ้องอยู่เจ๊ ผมจ้องแบบ
เอ๊ะ
ไอ้ดำออกไปไอ้ดำ
เดี๋ยวดำ
ฮะ
โอ้โห
ไหนอะไรเดี๋ยวโอ้โหรุนแรงจัง
กูออกจากข่าวเกาหลี บอกกูดำเฉย
ผมเอารถลูกค้ามาส่งครับเอารถลูกค้ามาส่งฮะอ้าวอะไรเกิดอะไรขึ้น
โอเค
ลูกค้าลูกค้าบอก
เอ็กจับประตูไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ่ายตังค์ก่อนไอ้หนุ่ม
ตัว เออเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายทางจ่ายทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนุ่มจ่ายตังค์ก่อนไอ้หนุ่ม
เดี๋ยว
อ่ะหนุ่มกูต่อยนะ
โอ้โห
กูต่อยหัวนะ
อ๋อจ่าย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 
เออ
นี่
เท่าไหร่
เนี่ยผม
จ่าย
สามสอง 120
เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยมึงจ่าย
ร้อยยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
มา
ไม่ทันว่ะพี่
เจ๊มันจ่ายมา20อ่ะ
โอ้ยก็ถือว่าเรารับผิด
ไม่มีปืนไหมอะเจ๊
เฮ้ยใจเย็นช่างมันเถอะ
ชอบนะ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยแม่งเอ้ย
มันโหพี่น้ำมันเลยนะ
เฮ้ย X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 
เออว่ะน้ำมันอีก
X มาช่วยเจ๊ตีหน่อยดิ
ฮะ ฮะ
เจ๊เช็ดกระจก
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเจ๊
เจ๊ไม่ถึงว่ะ
ยุ่ง ไหนอะไร
ใช้ไม้ถูไม้ม็อบถูกระจก
เออใช่ใช่แล้ว
เฮ้ย ลูกค้ามาเยอะ
เจ๊
เอ็ก
เดี๋ยวมา
ไม่ถึงไงเจ๊ทำไงอ่ะเอา
เอ็กมึงไม่ถูเดี๋ยวกูเติมให้
ฮะ เอาเอา
สวัสดีครับผม
เอาเอาเอา
สวัสดีครับ พอดีจะมาเติม95ครับผม
95ก็ผมขออนุญาตขับรถนะครับคุณ
โอเคครับ
โอเค
แป๊บนึงนะเจ๊ผมมีคำถาม มึงใช้ม็อบ
อ่าใช่
กูกระจก
เจ๊ตัวเตี้ยให้เจ๊ทำยังไงอ่ะ
กูไม่เคยเจอใครมาซบเท่าเจ๊เลย
พอดีน้ำมัน
เออ
เท่าไหร่ครับ
พอดีน้ำมันหมดก่อนที่จะไปจับ โจรครับ
อ๋อนั้นเติมเต็มถังเลยนะคุณ
เต็มถัง ครึ่งถังก็ได้ครับเต็มถังก็ได้เต็มถัง
โอเคครับ
โอ๊ยทำไมอยากดูแลลูกค้าคนนี้จังเลยอ่ะเจ๊แบบว่า
อ๋ออ๋อ
เจ๊อย่าเจ๊
อ๋อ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 
อย่าเปรี้ยวไอสัตว์
อ๋อ
โอเคไม่
เจตำรวจก็ไม่เว้นนะครับ
โอเคครับเต็มนะครับ
อ๋ออ๋อตำรวจนะคะ
ทั้งหมด ผมนับไปเลยนะประมาณ120ครับ
120ใช่ไหมครับ
120ครับอุ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 หูหูหู
เดี๋ยวชักปืนเดี๋ยวกู
จะยิงกันซะแล้ว
จำหน้าให้
ใจ
โอ้
โทษครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
พอดีพอดีปืนมันอยู่ใกล้มือมัน
อ๋อเอานี่ตำรวจเหรอเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอเคครับใช่ตำรวจเป็นตำรวจเถื่อน
ตำรวจครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวพักปืนก่อนปืนอีก
ไม่มี ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเจ๊เลยอ่ะเจ๊หงอยเหงามากเลย
มาเจ๊มาเดี๋ยวผมมาซื้อสักนิดหน่อยมาผมได้
อ่าอ่าอ่า
เออไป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 ได้ไปได้ไปได้ไปได้
ตังค์จากปั๊มน้ำมันมาเยอะมา
อ่า
เชื่อไหมเดี๋ยวผมเข้าปุ๊บร้านเจ๊ดังเลย
ดังเลยเพราะผมเป็นเซเล
โอ้โห
เออ
บอะ
อ่าอ่าอ่า
ดังเลย
ผมลง TikTok เลยอะ
เออ
เจ๊รอดูเจ๊รอดูอ่าอ่า
สวัสดีชาวโซเชียลแฮมนะครับพวกผมทีกับ
ครับผม
X นะครับจะมา
ครับผม
โปรโมทร้านเจมาละนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับผมก็รู้สึกว่าร้านนี้นะครับถ้าเต็ม10นี่คือคะแนนความห่วยแตกผมให้10เต็มเลยเตรียมอุดหนุนเฮ้ยเจ๊
ครับผม โอ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นี่ไงผมบอกแล้วนี่ไงพลัง
แป๊บเดียวเองอะเจ๊
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
อำนาจ อ๋อเติมน้ำมัน
ไอ้เย้ย
เอาเติมแล้วเติมแล้วฮะเติมแล้ว
เติมเลยครับ
เติมดีเซลเติมดีเซลดีเซล
ดีเซลอ่า
ดีเซลโอเคโอเคโอ
ครึ่งทาง
โอเคเฮ้ยพี่มันจะหมดแล้วว่าดีเซลอะ
เคเต็มเท่าไหร่ครับ
เอาเท่าไหร่อะเอาพูดสิ
เอาไอ้สายตึง
เรื่องถังไงไม่ได้ยินเหรอ
อ๋อเติมถังอ๋อ มันจะได้เหรอพี่
แล้วมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าฝาถังอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
โอ้พี่มันโง่
โอ้ยกูก็ท้อไอ้เหี้ยลูกค้าแบบนี้กูขโมยรถกลับบ้านเนี่ยมันเนี่ย กูชอบสีส้มด้วยดิ
ผมก็วางกันแหละ เออผมก็วางกันแหละโอ้ยพี่เดี๋ยวชน
โอเคปั๊บ
อ่ะให้หมดเลยไหม
ฮะเอ็กกูเติมไป
ฮะ
10 บาทเต็มแล้วอะคูณ10
ฮะ
บาทครับ
เฮ้ย
โอ้โดนเขากดตีแล้วผมว่า
โอ้10 บาท10 บาทนี่เอาไปเอาไป
มานี่มานี่มานี่ก่อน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 
มันก็
ก้ม
มา
ไป
ก้มก้มก้ม
ก้ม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 
ก้มก้ม
ก้มทำไมล่ะเฮ้ยเว้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยยัง
ก้ม เอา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 หา
เอาโอเคครับ
ไงฮะ
เรื่องเหรอเฮ้ยหาเรื่อง
ขอ โทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อ๋อ
ไอสัตว์แล้วมึงมันเฮียล่ะเอาดิ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยรถผมรถผมรถผม
ไอสัตว์เรื่องของมึง ก็มึงกลัวตีน่ะก็มึงกลัวตีน่ะทำไมอ่ะ
เออ ไปดู
ทุย เอ็กหนีเถอะหนีคดีกัน
อ๋อมาเติมน้ำมันครับผม
เจ๊
ว่างั้นแหละ
น้ำมันอยู่ไหนอะมาเติมเถอะ
เงินเดือนครับอันนี้เงินของวันนี้เจ๊พวกผมไปแล้วเจ๊
เอาโอเค
ไปไปด้วยไปด้วยไปด้วยผมก็ไปด้วย
แล้วลูกค้า ลูกค้าตรงนู้นน่ะ
ลงลงลงหนึ่งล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 งก่อนเดี๋ยวพี่
อ้าวโอ้ย
เอา
ลงลง
เติมให้เอ็กขึ้น
อะไรวะ
เฮ้ยไปด้วยพี่ไปไปไปขึ้นแล้วไป
เอ็กไปแล้ว
let's go
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
let's go
เชี่ยโดนกูไอสัตว์เอ็กเราต้องหน
ไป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 
ีละหนีคดีละเหิน
โอ้ยมึงโดนกูยิงแล้ว
ไปให้สุดเลย
ฟับโอ้ยกูขับสวนรถด้วย
ลุงที
วันนี้แล้วกูเหินข้างฟึบ
เออนี่ไง
เฮ้ย
ไงตำรวจตามไม่ทัน
เอ็กมันเคยเห็นเด็กแว้นปะ
อ่ะ
โอ้ยเย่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปสเกิร์ตชุบ
ไป let's go
เอ็ก
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเขายิงโคตรแม่นอ่ะ
เชี่ยโคตรเกินเอ็กไม่เป็นไรตรงนี้เป็นบ้านลุงกูกูพามาแอบบ้านลุงกู
จริง โอเค
ลุงมึกลุงมึกผมขอเข้าบ้านนะครับลุงมึก ลุงมึก ไอ้มึก
ผมว่าเขาไม่อยู่นะ
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม